Think and Grow Rich คิดแล้วรวย หนังสือที่มียอดขายมากกว่า หกสิบ ล้านเล่มทั่วโลก ที่เขียนโดยนโปเลียนฮิล จิตสำนึกของคุณจะทำงานต่อเนื่องไม่ว่าคุณจะหลับหรือตื่น คุณมีสำนึกแห่งความร่ำรวยหรือสำนึกแห่งความยากจน คุณจะได้ไม่ได้ประโยชน์จากกฎต่างๆ หากการนำกฎนั้นไปใช้บ้างไม่ใช้บ้าง คุณต้องประยุกต์การใช้กฎทั้งหมดจนกลายเป็นนิสัยติดตัว ไม่มีหนทางใดที่คุณจะใช้เพื่อพัฒนาสำนึกแห่งความร่ำรวย เงินทองจะดึงดูดมาสู่คนที่มีความตั้งใจเปิดรับมัน ส่วนความยากจนก็จะถูกดึงดูดไปสู่คนที่มีจิตใจเปิดรับมันด้วยเช่นเดียวกัน ถึงแม้ว่าเราตั้งใจที่จะพัฒนาสำนึกแห่งความร่ำรวย แต่สำหรับสำนึกแห่งความจนแล้ว มันเกิดขึ้นโดยไม่จำเป็นต้องสร้างนิสัยเพื่อให้พร้อมรับมัน หากคุณเข้าใจข้อความที่ผ่านมา ก็จะเข้าใจถึงความสำคัญของความมุ่งมั่นในการสร้างความมั่งคั่งร่ำรวย ถ้าไปจากความมุ่งมั่น คุณจะพ่ายแพ้ก่อนที่เริ่มทำอะไรเสียอีก โดยความมุ่งมั่นเท่านั้นที่จะทำให้คุณชนะ หากคุณเคยฝันร้าย คุณจะตระหนักถึงความมุ่งมั่นเป็นอย่างดี ขณะที่คุณกำลังนอนครึ่งหลับครึ่งตื่นอยู่บนเตียง ด้วยความรู้สึกตกอยู่ในภวังค์ ไม่สามารถพลิกตัวหรือเคลื่อนไหวกล้ามเนื้อ เมื่อคุณตระหนักว่าต้องเริ่มควบคุมกล้ามเนื้อของคุณ คุณจะเริ่มใช้ความพยายาม ผ่านพลังใจอย่างต่อเนื่อง จนทำให้คุณสามารถขยับนิ้วมือได้ในที่สุด ต่อให้การขยับนิ้ว คุณขยายความควบคุมไปสู่แขน จนกระทั่งสามารถยกมันได้ เมื่อคุณยกแขนอีกข้างหนึ่งได้ ในที่สุดก็ควบคุมกล้ามเนื้อขาข้างหนึ่งได้อีก แล้วก็ตามมาด้วยขาอีกข้างหนึ่ง ด้วยความตั้งใจ ด้วยความพยายามอย่างสูง ทำให้คุณสามารถควบคุมระบบกล้ามเนื้อทั้งหมดได้อย่างสมบูรณ์ และตื่นขึ้นจากฝันร้ายได้ มันเป็นการกระทำที่เป็นขั้นเป็นตอน คุณอาจปลุกจิตที่เฉื่อยชาด้วยวิธีเดียวกันนี้ กันแลกด้วยการกระตุ้นจิตใจช้าๆ และเพิ่มความเร็วขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งคุณสามารถควบคุมความตั้งใจได้ในครั้งแรกๆ คุณไม่ต้องสนใจหรอกว่ามันจะช้ามากแค่ไหน จงมุ่งมั่นทำต่อไป ความพยายามอยู่ที่นั่น ความสำเร็จย่อมอยู่ที่นั่น สิ่งสำคัญที่สุดในเรื่องของความมุ่งมั่น การสร้างความมุ่งมั่นให้กับตัวคุณเอง ความมุ่งมั่นเป็นหนึ่งในสภาวะของจิตใจ ดังนั้นเราจึงสามารถพัฒนามันได้เหมือนสภาวะส่วนใหญ่ของจิตใจ ความมุ่งมั่นขึ้นอยู่กับเหตุและปัจจัยดังต่อไปนี้ เป้าหมายที่แน่นอน ขั้นตอนแรกและสำคัญที่สุดในการพัฒนาความมุ่งมั่นคือ รู้สิ่งที่ตัวเองต้องการ แรงจูงใจที่ทรงพลังจะผลักดันให้คุณผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้ ปณิธาน ขณะที่เรามีความพยายามที่จะใช้ปณิธานที่ตั้งไว้ บรรลุปณิธานไปได้นั้น จะทำให้เราสามารถสร้าง และรักษาความมุ่งมั่นไว้ได้ง่ายขึ้น ความมั่นใจในตัวเอง การเชื่อในศักยภาพของตัวคุณเอง ที่จะทำตามแผนให้สำเร็จลุล่วง จะกระตุ้นให้คุณดำเนินการตามแผนการด้วยความมุ่งมั่น แผนการที่ชัดเจน ด้วยการวางแผนที่ดี แม้แต่คนที่อ่อนแอไร้ประสิทธิภาพ ก็อาจจะมีความมุ่งมั่นได้ รู้จริง การที่เราจะรู้ว่าแผนของคุณจะดีพอแล้วหรือไม่นั้น ต้องอาศัยประสบการณ์ การสังเกต และการกระตุ้นเตือนให้ตัวเองมุ่งมั่น การเดาเอา แทนที่จะรู้จริงจะทำลายความมุ่งมั่น ความร่วมมือ ความเห็นอกเห็นใจ ความเข้าใจ และร่วมมือกับผู้อื่นจะช่วยพัฒนาความมุ่งมั่น พลังแห่งความตั้งใจ ความมุ่งมั่นมาจากความคิดของคุณที่จดจ่ออยู่กับแผนการเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย สร้างนิสัย ความมุ่งมั่น เป็นผลจากการสร้างนิสัยโดยตรง จิตใจจะซึมซับและกลายเป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์ประจำวัน เราสามารถเอาชนะความกลัว ซึ่งเป็นศัตรูตัวที่ร้ายกาจที่สุดด้วยการบังคับตัวเองให้ปฏิบัติ และกระตุ้นเตือนตัวเองซ้ำๆ ทุกคนที่เกี่ยวข้องกับสงครามรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ดี สำรวจตัวเองและกำหนดว่าปัจจัยใดที่คุณยังขาดในการสร้างความมุ่งมั่น จงตรวจสอบตัวคุณเองทีละจุด และดูว่ามีปัจจัยใดบ้าง ในแปดปัจจัยที่คุณยังขาดไป การวิเคราะห์อาจนำคุณไปสู่การค้นพบ ทำให้เข้าใจตนเองและสิ่งที่จำเป็นต้องทำต่อไป ในแปดจุดที่พูดถึง หนึ่ง เป้าหมายที่แน่นอน สอง ปณิธาน สาม ความเชื่อมั่นในตนเอง สี่ แผนการที่ชัดเจน ห้า รู้จริง หก ความร่วมมือ เจ็ด พลังแห่งความตั้งใจ และ แปด สร้างนิสัย สิ่งที่จะพูดต่อไปนี้ คือศัตรูตัวที่กั้นขวางระหว่างตัวคุณและความสำเร็จ มันไม่ได้เป็นเพียงสัญญาณที่บ่งบอกถึงความมุ่งมั่นเท่านั้น แต่มันฝังความอ่อนแอลึกไปถึงจิตใต้สำนึกอีกด้วย ที่สำคัญ วันนี้ถ้าเรามีแรงปรารถนา ที่จะรู้ว่าตัวเองเป็นใครและคุณสามารถจะทำอะไรได้บ้าง มันเป็นจุดอ่อนซึ่งใครก็ตามที่ต้องการความร่ำรวยต้องการจัดการ หนึ่ง ความล้มเหลว ล้มเหลวที่จะตระหนักรู้และกำหนดว่าอะไรเป็นสิ่งที่ตัวเองต้องการ สอง การผัดวันประกันพรุ่ง โดยมีเหตุผลหรือไม่มีเหตุผลก็ตาม สาม ขาดความสนใจในการหาความรู้เฉพาะทาง สี่ ความไม่กล้าตัดสินใจ และนิสัยจับจด แทนที่จะเผชิญกับปัญหาอย่างตรงไปตรงมา ห้า นิสัยพึ่งพาการขอโทษ แทนที่จะวางแผนแก้ไขปัญหา หก พอใจในสิ่งที่ตัวเองมี สิ่งนี้ยากที่จะแก้ไขและค่อนข้างสิ้นหวังสำหรับคนที่เป็นเช่นนี้ เจ็ด ความไม่ใส่ใจ มักจะสะท้อนว่าคุณพร้อมที่จะยอมตามมากกว่าเผชิญต่อสู้กับอุปสรรค แปด นิสัยชอบกล่าวโทษผู้อื่นในความผิดพลาดของตัวเอง และเมื่อตัวเองอยู่ในสภาพที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เก้า การปณิยานอันแรงกล้า เนื่องจากคุณจะละเลยสิ่งที่สร้างแรงจูงใจที่สับผลักดันให้ลงมือทำ สิบ เต็มใจที่จะล้มเลิกตั้งแต่ครั้งแรกที่พ่ายแพ้ สิบเอ็ด ขาดการวางแผนที่เขียนและวิเคราะห์อย่างเป็นระบบ สิบสอง นิสัยเพิกเฉยที่จะลงมือทำตามความคิดของตัวเอง หรือฉวยโอกาสเมื่อมันเข้าหา สิบสาม อยากทำแต่ไม่ตั้งใจทำ สิบสี่ นิสัยยอมรับสภาพความยากไร้ แทนที่จะตั้งเป้าหมายให้ตัวเองร่ำรวย ขาดความทะเยอทะยานที่จะเป็นที่จะทำที่จะครอบครอง สิบห้า ค้นหาแต่ทางลัดที่จะร่ำรวย พยายามที่ได้อะไรมาโดยไม่ลงทุนลงแรง สะท้อนนิสัยนักพนัน หรือพยายามต่อรองด้วยวิธีทุจริต สิบหก การถูกวิพากษ์วิจารณ์ สิ่งที่คนอื่นคิด ทำ หรือพูด ทำให้สร้างแผนการและการนำไปปฏิบัติล้มเหลว นี่เป็นศัตรูที่อันตรายที่สุดของคุณ เพราะมันจะเข้าไปฝังอยู่ในจิตใต้สำนึก โดยที่คุณเองอาจจะไม่รู้ตัว นี่คือส่วนหนึ่งในหนังสือ Think and Grow Rich คิดแล้วรวยโดยนโปเลียนฮิล